ถ้ากรรมขาวเนี่ย มีสักนิดหนึ่งเท่าปลายเส้นผม นะพระองค์ก็สามารถที่จะช่วยได้ ท่านยกตัวอย่างเรื่องของเทวทัต ท่านมองเทวทัตไม่เห็นกรรมขาว แม้เท่าปลายขนทราย หรือปลายเส้นผม นะ เปรียบเหมือนบุรุษเนี่ย เดินอยู่ที่หลุมคูถ บุรุษคนหนึ่งเนี่ยตกลงไปในหลุมคูถบุรุษอีกคนเนี่ยจะเข้ามาช่วย ก็เดินตรวจดูที่หลุมคูถเนี่ย ถ้าเห็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เขาก็สามารถดึง ขึ้นมาได้ช่วยได้ หรือเห็นแม้เท่าปลายเส้นผม ก็สามารถจิกผมขึ้นมาได้ แต่ถ้าเขาไม่เห็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งแม้เท่าปลายผม โผล่ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าจะช่วยได้ยังไง หมดสิทธิ์ ดังนั้นพระองค์ก็บอกพระองค์มองไม่เห็นธรรมขาวแม้นิดหนึ่ง ของเทวทัต จึงพยากรณ์ได้ว่าเทวทัตจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ ดังนั้นถ้าเรามองเข้าไปในจิตเราฉันใดก็ฉันนั้นเลย โยมสามารถพยากรณ์ตัวโยมเองได้ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยบัญญัติ เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้เป็นประโยชน์มากเลย ถ้าเรามองเข้าไปในใจเราหาธรรมขาวคือความเป็นกุศลไม่ได้แม้เท่าปลายขนทรายนะพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่านรกแน่นอน นะ เนี่ย แต่ถ้ามองเข้าไปแล้วหากรรมดำไม่ได้เลยโหกุศลหมดเลย นะ ปรินิพพานแน่ในปัจจุบัน ใช่ไหม แต่ถ้ามองเข้าไปแล้ว เวลาเราทำอกุศล แล้วกุศลมันคอยผลักมาตลอด เช่นโยมนั่งสมาธิ แวบไปคิดอกุศล ปั๊บลมหายใจมาทันทีเลย นี่แสดงว่ากุศลมูลเนี่ย ความเป็นกุศลของโยมที่ทำมาตลอดสังสารวัฏมันมีกำลังมาก แม้ ทำดำเนี่ยหรืออกุศลเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่กุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาด ทำให้เกิดกุศลธรรมต่อเนื่อง พระองค์บอกว่าลักษณะจิตอย่างเงี้ยคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นี่ถูกฝึกมาดีมากแล้ว แต่อีกแบบหนึ่ง นะ ถ้าเกิด กุศลโยมเกิดขึ้น นะ กุศลเกิดขึ้น เช่นลมหายใจเป็นกองกุศลใช่ไหม โยมมานั่งสมาธิกุศลเกิด รู้ลมหายใจสักพัก ปึ๊บไปคิดอกุศล เราก็คิดยาวไปเลย หาลมหายใจไม่เจอเลย นะ จนนานครับดึงมาทีนึงนะ นี่แสดงว่า กุศลเกิดแล้ว มันผลักให้อกุศลเกิดต่อเนื่อง นั่นคือกุศลโยมเกิดน้อยมากเกิดนิดเดียวอกุศลยาว เกิดกุศลนิดเดียวอกุศลยาว อย่างเงี้ย กุศลเกิดขึ้นแต่อกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ อกุศลมูลนั้นเป็นเหตุให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง คนแบบนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แม้จะทำความดีในปัจจุบันอยู่ก็ตาม นะ
ดูได้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ทราบได้เลยจากการปฏิบัติ
จากการปฏิบัติของเราเนี่ยเราดูจิตเราได้เลย ดังนั้นถ้าจิตของเราเนี่ยอยู่กับลมน้อยแต่อกุศลเยอะ โยมนั่ง สมาธิ1 ชั่วโมง นะ ลมหายใจเนี่ยอยู่แค่นิดนึง2 วิ 3 วิ แล้วก็ยาวอกุศลไป10 นาที15 นาที มาเกิดกุศลอีก 2-3 วิ อกุศลต่ออีกคิดต่ออีกอย่างเงี้ย จนหมดชั่วโมง เนี่ยโยมเริ่มประเมินได้แล้วว่าโยมต้องเร่งความเพียรแล้ว อันตรายเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราเป็นผู้ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแล้ว ดังนั้นถ้าโยมประเมินว่าตัวโยมเป็นอย่างนี้สิ่งที่โยมต้องกระทำคือ โยมต้องสร้างกุศลธรรมในปัจจุบัน ให้แรงพอมากพอที่จะล้มอกุศลมูลตลอดสังสารวัฏให้ได้ เช่นอะไร เช่นต้องมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ต้องเห็นความไม่เที่ยงให้ได้ เพื่อจะล้มอกุศลมูลที่ทำมาตลอดสังสารวัฏ เพราะมันกำลังผลักให้อกุศลธรรมเกิดต่อเนื่องตลอดเลย เห็นไหม ทุกคนมีสองตุ้มเนี่ยอยู่กุศลมูลอกุศลมูลสองตุ้มเนี่ยอยู่ นะ ตุ้มไหนมีกำลัง นั่นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราเจริญหรือเสื่อม แต่ปัจจุบันนั้นล้มทั้งหมดได้ ถ้าโยมทำความเลวในปัจจุบันแบบหนัก เช่นฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้ไม่ต้องเยอะทีเดียว นะ ไม่ต้องเยอะ นะ กุศลมูลล้ม นะ ถูกเพิกถอน
จะไม่มีสิทธิ์ เกิด ใช่ไหมคะมีสิทธิ์แก้ไข
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ แต่ต้องรับกรรมในนรกก่อน จนกว่าวิบากกรรมจะหมด
มีสิทธิ์
หมดแล้วค่อยมาเริ่มกันใหม่
ยังมีสิทธิ์อยู่
ยังมีสิทธิ์อยู่ แต่ก็ต้องรับกรรมในนรกตลอดกัป กัปหนึ่งขนาดไหน นะ
<laughs> มาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เมืองเมืองหนึ่ง ยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์เมืองอ่ะ นะ
หนึ่งก็10
ก็ไม่เล็กละ มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ ในเมืองนั้นบรรจุเมล็ดพันธุ์ผักกาดเต็มหมด ทุก100 ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออก1เมล็ด
100 ปีเม็ดหนึ่งอะครับนะ
100 ปีหยิบ1เม็ด
โอ้โหพันประกาศเล็กมาก
ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ความพยายามที่บุรุษคนนี้หยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออก1เมล็ดเนี่ย จนกระทั่งหมดทั้งเมือง1กับยังไม่สิ้นไปดี
โอ้โห
เกือบเกือบแล้วล่ะ <laughs> ยังไม่สิ้นไปดี
นรกนาน
โอ้โห นรกนานกว่าไหมเหรอ
นานจัง
นรกเล่มเกวียน นรกเนี่ย ยังไม่ถึงกับนะ ต้องมาหานรกเนี่ยที่พยากรณ์อย่างเงี้ยถึงจะเป็นกัปนะ แต่นรกเนี่ยจะใช้อุปมาเกวียน
เวียน
เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด สมมุติว่า10 ล้อก็ได้
ครับ
ทุก100 ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด
อืม
ทำอย่างนี้ไปทุก100 ปีจนเมล็ดงาเนี่ยหมดทั้งเล่มเกวียน
โอ้
นี้คือ1ส่วนอัพพุทธนรก นรกที่ตื้นที่สุดชั้นแรก ชั้นที่2อายุยืน20เท่าของชั้นแรก ชั้น3อายุยืน20เท่าของชั้นที่2ไล่ไป20เท่าเรื่อยๆจนถึง ปทุมนรก ชั้นที่10ลึกที่สุด
10 ชั้น
10ชั้น ก็ยังถือว่า คำนวณดูแล้วก็ยัง น้อยกว่ากัป เพราะกัปนี่คือเมืองเลย คงบรรจุเล่มเกวียนไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยกี่พันเล่มอ่ะ
แค่เกวียนก็แย่แล้วครับ
ดังนั้นการตกในนรกตลอดกัปเนี่ยโอ้โห ปกตินรกเนี่ยก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องกัปนะ ก็แค่อุปมาแค่เล่มเกวียนแต่นี่คือกรรมหนักมากไง ไปทำอนันตริยกรรมเนี่ย นะ ถ้าทำกรรมหนักฝ่ายเลวก่อนเนี่ยกรรมหนักฝ่ายดีก็เกิดขึ้นไม่ได้ คือโยมจะเป็นอริยะไม่ได้ แต่ถ้าทำกรรมหนักฝ่ายดีก่อนเช่น เหตุปัจจัยเพื่อได้ความเป็นโสดาบันหรือเป็นอริยะ อนันตริยกรรมก็ทำไม่ได้ ดังนั้นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันคือไม่อาจทำอนันตริยกรรมได้ ทำไม่ได้ จะให้โสดาบันไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกโสดาบันทำไม่ได้ ก็เลยบอกว่ากรรมหนักฝ่ายดีฝ่ายเลวเนี่ย ทำอันไหนก่อนอีกอันจะทำไม่ได้ พระเจ้าชาติศัตรู ฆ่าบิดาตัวเอง ฟังธรรมก็บรรลุไม่ได้ พระเจ้าบอกพระอานนท์เนี่ยถ้าพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไม่ปลงพระชนบิดา การฟังธรรมครั้งนี้จะได้บรรลุโสดาบันเลย แต่ตรงนี้ปิดกั้น เห็นไหม ดังนั้น กรรมหนักแบบนี้ไม่ควรทำ แต่ความเป็นอริยะก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องไปรับวิบากตรงนี้ก่อน ถ้ากรรมอย่างอื่นแก้ได้หมด
ยกเว้นห้าอย่าง
ยกเว้น5อย่างนี้